มาแล้ว
น้องน้องผมน่ารักปะ
เชิญจ้า เชิญแนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับจาว่านะครับ
รับบทเป็นใคร
รับบทเป็นทูบครับ
โอเค อ่ะต่อครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับ โตครับรับบทเป็นพอสครับผม
ต่อครับ
สวัสดีครับโอมครับ รับบทเป็นโซ่ครับผม
เชิญครับ
สวัสดีครับผมฟุ๊คครับ รับบทเป็นพี่ทีครับผม
เอ๊
Yo Lady คุณนะครับพี่แจ็คครับผม สวัสดีครับไมค์ชินรัตน์นะครับรับบทเป็นแจ็คครับ
เอ๊ อ่ะเขาโยกมาแล้วเราทางไหนดีล่ะเด็กเอ้ย
คาดหวังแล้วคาดหวังแล้ว
Sup, man? Good time. My name is Jack, yo.
วันนี้ เขาบอก inter fan เยอะมาก ทักทายได้ไหม inter fan
Hello, international fans.
ไหน inter fan where are you inter fan inter fan นี่ จบแล้วล่ะ
<laughs> Sorry, thank you for coming today, and we're all really happy that you guys came today, and we hope that you're having a really good time. Thank you, guys.
เอ๊ โอเค ต่อพี่นิวครับ inter fan สักหน่อยไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
โอเคครับกลับไทยกันดีกว่า โอเคครับ สวัสดีครับ นิวครับผม
นักแสดงอีกท่านหนึ่ง
นักแสดงมีคนหนึ่ง
อะไร
เรามีนักแสดงอีกคนหนึ่งครับ
มีคนนึง
ใคร
นี่ครับ อันนี้เด็กใหม่น้องเล็กสุดนะครับขอเสียงให้พี่ใหญ่พี่เลโอหน่อยครับผม
เออ มาน้อยแต่มานะ ตุ๊บตับครับเจ้าของร้านเกมที่ไม่เคยเล่นเกมครับแดกหมูกระทะอย่างเดียว อ่ะ